มันก็ออกมาเป็นลาวๆนี่เลยขั้วก็เหนียวขึ้นผมว่าความรู้สึกมันดีกว่ากันเยอะก็ตอบโจทย์แล้วล่ะเนี่ยก็ต้องใช้ไปอีกไม่ใช่เยอะต้นเดียวนะเยอะทั้งแปลงแต่ก็ออกต้นเล็กต้นน้อยออกแต่ก็ใช้
อืม อืม
แมกมาลาวาแต่ว่าจะใช้ต่อแล้ว
ครับ
ใช้ต่อแล้วก็รู้สึกมันดีมัน เหมือนว่าอุ่นใจ
สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ พี่ครั้งที่แล้วเอาแมกมาลาวามาทำใบทุเรียน ตอนนี้มาทำดอกเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็มีความรู้สึกว่าทำไมมันออกมากกว่า ปีก่อนปีก่อนไม่ได้ออกมากกว่านี้เพราะปีที่แล้วไม่มีดอกแต่ปีนี้ก็ดอกเยอะดี
พี่ตั้งแต่ฉีดแมกมาลาวามาเนี่ยช่วงบำรุงดอกพี่คิดว่ามันดอกจะออกเยอะแบบนี้ไหม
ผมว่าตั้งแต่ใช้มาผมว่าปีแรก ไม่มีดอกแต่ปีนี้เอามาใช้ผสมกับยาฆ่าแมลงผมรู้สึกว่าดอก มันก็ออกมาเป็นลาวๆนี่เลย
อืม
แต่นี่มีการปิดทิ้งแล้วไงรู้สึกว่าขั้วมันเหนียวด้วยนะผมคิดว่างั้นนะ
อืม
ตบเนี่ยแล้วก็ตั้งมาใช้เอามาบวกกับยาฆ่าแมลง
ฉีด
แล้วก็รู้สึกว่ามัน น่า ก็คิดว่าความในใจก็ใช้ได้เลยแหละผมว่างั้นนะ
แสดงว่าออกดอกเยอะกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ออกดอกเยอะปีที่แล้วเลยขั้วก็เหนียวขึ้นเนี่ยก็เหนียวเหนียวแหละเนี่ยเหนียวแหละดูจากเนี้ยดูจาก โครงทรงเครื่องเนี่ยธรรมดาตะบัดเนี่ยไม่เหลือแล้ว
เพราะว่าเราฉีดมาตั้งแต่ช่วงบำรุงใบเนาะ
ฉีดทำใบแก่ตรงใบแก่
ทำใบแล้วก็มาทำดอกก็ใช้แมกมาลาวาตลอดประทับใจไหมพี่เอาแมกมาลาวามาฉีดทำดอกเนี่ย
ทำดอก ผมว่าความรู้สึกมันดีกว่ากันเยอะมีความภูมิใจว่า ปีเนี้ย มีเงินแสนแล้วมีเงินแสนแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ล้านแล้วเหรอหลายต้นเนี่ย
ไม่ <laughs> ล้านไม่ได้เดี๋ยวไปข่มใครเขาเดี๋ยวก็จะว่า
<laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าที่ปลูกเท่ากันเขายังไม่ติดเขาไม่ติด
<laughs> ยังมีสิทธิ์จะทำไงเขา คือเรื่องของเรื่องจะเอาแมกมาลาวามาฉีด ไอ้พวกไรแดงเพี้ยไฟพอเอามาฉีดมันก็หายไปและดอกก็ปีนี้ออกเต็ม ปีนี้การทูบก็ไม่ค่อยมีแต่ใบใหญ่ดูใบ
<laughs> สมบูรณ์เลย
ก็ ขนาดมีดอกแล้ว ใบยัง
โอ้ใบยังดำยังมันอยู่นะ
เขียว ใบยังเขียวเข้มอยู่ นี่ใช้ได้อยู่ ดูจากใบจากข้างในก็ผมก็เอ๊ะมันน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะผมว่าคิดว่างี้นะเพราะดูจากชะนีบางทีไม่ออก
อืม
แต่ก็ออกต้นเล็กต้นน้อยออกแต่ก็ใช้
อืม อืม
แมกมาลาวาเนี่ยผสมกับ ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงทำไมมันออกเยอะออกมันธรรมดามันออกเต็มเลยนะนี่มาปิดเป็นช่อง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 อย่างนี้นะ
ยาฆ่าแมลง
มาทำช่วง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 ธรรมดาออกนี่ มันเติบเลยเนี่ยลาวนี่เลย
เหรอคือตัดทิ้งไปแล้วก็มี
มีตัดทิ้งเนี่ยจับช่วงธรรมดาเนี่ยช่วงเนี้ยผมก็จะเอาออกเป็นช่วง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  ช่วงช่วงเนี้ย
อืม
แล้วก็มันเยอะไป
ขนาดออกปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วมากเลยสิถ้าตัดทิ้งเนี่ย
ก็ครึ่งครึ่ง
เหรอ
เพราะปีแล้วออกแค่20 ต้นปีนี้มันมี50 ต้น มันก็ออกทุกต้นเลยแย่ไหมหางแย่ไหมถ้าสะบัดอย่างนี้นะ ถ้าหลุดล่วงตามมือนะ มันไม่อยู่กับเราแล้วก็หลุดหมดครับตบๆเนี้ย
อ๋ออันนี้มันไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดรู้สึกว่าขั้วมันมีสปริง มันมีสปริงแบบเนี้ยถ้าทุเรียนแต่ว่าจะใช้ต่อแล้ว
ครับ
ใช้ต่อแล้วก็รู้สึกมันดีมัน เหมือนว่าอุ่นใจ
50ต้นปีที่แล้วติด
20
20ปีนี้ติด50ต้นเลย
มันเลย50เพราะมีตรงนู้นติดหมดเลยนู่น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 เล็กๆนู่นติดหมดเลยเดี๋ยวจะพาไปดู
โอ้
เนี่ยดอกยังมีอ่ะ
อันนี้ต้นกี่ปีฮะ
เนี่ยต้นนะเขาปลูกพร้อมกันปลูก
อ๋อ
ที่จอดเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
เนี่ย5 ปี
แต่สวนเมื่อกี้ไม่มีดอกเนาะ
ไม่มีดอกไม่รู้
สวนนี้มี
แต่ไม่รู้ก็กันเนี่ยน้องบอกกักน้ำเวลาลมหนาวมาก็โศกน้ำดักต้องดัก
กักโศก
กักโศกต้องดักน้ำต้อง คุมใบแก่ต้องได้ชะนี เดี๋ยวก็มาคัดลูกทีหลัง ตอนนี้
ปีแรกด้วยใช่ไหม
ทีแรกเดี๋ยวจะมาคัดลูกทีหลังตอนนี้ก็มีลูกตอนนี้ขึ้นหนามแล้วล่ะก็จะคัดลูกแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะคัดอ่ะ
อืม
อย่างเก่งก็กิ่งเล็กๆเนี่ยก็ประมาณอยู่ประมาณสัก ลูกหรือ2 ลูกก็ตอบโจทย์แล้วล่ะเนี่ยก็ต้องใช้ไปอีกต้องใช้แน่ๆใช้แน่ๆเลยเพราะมันตอบโจทย์แล้วรู้สึกตอนนี้ก็ดอกออกเยอะแต่ไม่ใช่เยอะต้นเดียวนะเยอะทั้งแปลงความรู้สึกนะผมว่ามันดีมันชื่นใจแล้วมองแล้วมี มันหายเหนื่อย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับครับ โอ้ดีมากเลยแม็กมาลาวาเยี่ยม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม็กมา
แมกมาลาวา
ลาวาเยี่ยม
เยี่ยม
ขอบคุณครับ
พูดเสียงดีว่ะ เสียง